ตำบลบางไทรตั้งอยู่ในพื้นที่ภายใต้การบริหารขององค์การปกครองส่วนตำบลบางไทร อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา มีพื้นที่ประมาณ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสาม ไร่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม ร้อยละ ห้าสิบจุดเก้าหก และพื้นที่ป่า ร้อยละ สามสิบห้าจุดสามห้า ทิศเหนือติดกับเทศบาลเมืองตะกั่วป่า ทิศใต้ติดกับตำบลตำตัว ทิศตะวันออกติดกับตำบลตำตัวและตำบลโคกเคียน และทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลบางม่วงและตำบลคึกคัก ลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบบางส่วน สลับกับพื้นที่ภูเขาที่มีป่าไม้ค่อนข้างสมบูรณ์ มีธารน้ำธรรมชาติจากภูเขาคลองตะกั่วป่า และคลองบางม่วงไหลผ่าน สภาพอากาศแบบร้อนชื้น เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จึงมีฝนตกชุกเกือบตลอดทั้งปี ตำบลบางไทรแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด หมู่บ้าน หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยสิบ คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปและทำเกษตรกรรม ประเพณีและงานประจำปี ได้แก่ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบ เทศกาลถือศีลกินเจ และพิธีแห่พระบรมธาตุขึ้นเขา เนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนา มีผลิตภัณฑ์ชุมชนได้แก่ ขิงผงสำเร็จรูปและปุ๋ยหมักชีวภาพ สถานที่น่าสนใจในตำบลบางไทรได้แก่ ตำหนักพระโพธิสัตว์กวนอิม วัดพระธาตุคีรีเขต วัดป่าดอกแดง น้ำตกวังแม่เฒ่า และสนามกอล์ฟคีรีนารา ถ้ามีโอกาสอยากเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาสัมผัสกับบรรยากาศการท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิต วัฒนธรรมและสัมผัสธรรมชาติอันสวยงาม ในตำบลบางไทร เชื่อว่าจะทำให้ทุกท่านได้พบกับความสุขและความประทับใจอย่างแน่นอน